นี่ครับคนนี้ครับคนนี้ เลยหัวทองที่ยกมือว่า
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ยเฮ้ย
ครับพี่
เด็กหญิงคิรา
เข้าใจไหม
นี่มึงยอมให้น้องโดนแทงงี้เหรอวะกูไม่เข้าใจเลยอะ
เข้ามาเลยใครบ้าง
ฮะ
ทีเดียว
ปะ มึงจะทำยังไงก็ได้ให้เขาอุ้มเอ๋อมึงอะ
เอาบอสจะเป็นงั้นนะผม ครับ
ไอตีอะตีเพื่อนผมอะ เพื่อนกันเพื่อนผมเอง
อะไรมึงด่ากูฟังนี้ถ้ามึงโดนคนชื่อตีแทงมึงจะพูดว่าไง
เอาตีแทงพี่ทำไมเนี่ยพี่เพื่อนเล่นเองเหรอพี่ผมพูดอย่างนี้เลย กลัวทำไมครับใหญ่สุดแล้วที่เนี่ย
ไปพูดให้ดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
ก็ให้คนดำ
ตีตีตีน้องตี ตีตีเล็กตีเล็กตีเล็กที่อยู่ในโทรศัพท์ไหนผมคุยโทรศัพท์อยู่พี่มันชื่อตีเล็กน้องผมสวัสดีครับพี่ตี
อะไรครับอะไร
คนนี้เลยครับเพิ่งเข้ามาครับนี่ครับนี่ครับคนนี้ครับคนนี้ เลยหัวทองที่ยกมือว่า
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ยเฮ้ย
ตื่นมาที่เด็กนรก
ตัวเดี่ยว ทำเขาวุ่นนั้นทั้งประเทศ
พี่ผม
หญิง
ทำไม่ถึงการจริงๆครับพี่
เด็กหญิงคิรา
นี่มึงยอมให้น้องโดนแทงงี้เหรอวะกูไม่เข้าใจเลยอะ
เข้ามาเลยใครบ้าง
ฮะ
ทีเดียว
ปะ
A few moments later.
มึงจำคนเมื่อวานได้ไหมร้านที่แทงมึงอะ
อะไรนะบอส
คนที่แทงมึงเมื่อวานนะมึงจำได้ไหมว่าคือใคร
ผมไม่รู้จักแต่ผมเข้าหัวเขียวอ่ะผมจำทรงผมเขาได้อยู่อะ
ที่เวทีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ไม่รู้จักเขา
รู้จักอยู่ครับ
ชื่อ
เขาชื่ออาตีครับ
ภารกิจมึงก็ง่ายๆอ่ะมึงจะทำยังไงก็ได้ให้เขาอุ้มเอ๋อมึงอ่ะ
เอาบอสจะเป็นงั้นนะผม ครับ
ไม่เว้ยมึงโดนแทงคือมึงไอ้นี่ไงคือมึงต้องทำให้ได้มึงทำยังไงก็ได้ให้เขาอุ้มมึงให้ได้มึงทำให้กูได้ปะ
ให้เขาอุ้มผม
เอาไอ้ละทำดิกูเป็นอาตีเนี่ย
มึงไม่ต้องกลัวอะไรเลยเฮียโจทย์มึงอ่ะถ้าได้โจทย์ ถ้าได้โจทย์ไปแล้วไม่กล้าทำมันก็เท่ากับว่ามึงไม่แบบไม่ได้มีใจอยากจะเข้าจริงด้วย
อยากเห็นมันลุกแบบคุณแทงผมไหมครับเมื่อวานอ่ะเออ คุณทำเพื่ออะไรครับ คุณทำอย่างนี้แอปเปิดผมเลยครับอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากเห็นนะอยากเห็นเด็กบัญชายอ่ะ ได้ยินปะ
ได้ยินแล้ว ครับบอสผมเจอคนชื่ออาตีอ่ะอยู่ที่เขาอำนวย
ขอมหน่อยอ่ะติดตามไว้เฝ้าดูไว้เวลากำลังแลกของอยู่ไหวไหม
ไหวปะเนี่ย
ไหวครับจะร้านนิดหน่อย
เปลี่ยนได้นะอยากทำอย่างอื่นเปล่า
ทำอย่างอื่น
ไว้ก่อนแล้วกันเอาเนี่ยแหละปะมันกำลังคิดเลย
ที่ไหนนะบอส
เจอกูตัดหมดแต่ไม่ยากนะถ้าเป็นผมก็แบบเมื่อวานมึงแทงกูทำเพี้ยอะไรวะแค่เนี้ยคือมึงโดนเลยแค่เนี้ยมึงก็โดนแล้วไอ้เหี้ยจริงๆมันไม่ยากเว้ย
ใจเหมือนเป็นคนพี่คน
อยู่ที่ใจอ่ะอยู่ที่ตอนนี้ผมกลับมา stream แล้วนะครับที่ Demo TV เวลา2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนแล้วเจอกันใจเท่านั้นเพราะว่ามันเป็นเด็กไงเอามาแล้ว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 
ฮัลโหลครับ
นี่
ว่าไงวัยรุ่นมานี่
เขาคุยโทรศัพท์อยู่
ครับจะคุยกับหัวเขียวครับ
เจ๊หัวเขียวด้วย
อ๋อได้ครับรอได้ครับ
มาเลย
นี่ใช่อาติไหมครับ
ใช่ครับ
พอดีผมจะมาขอเรื่องค่าเสียหายที่ผมโดนแทงที่เวทีครับ
ที่เวที
ใช่ครับใช่ครับผมชื่อคีราครับ
คีรา
ใช่ใช่
ขอค่าเสียหายชื่ออะไร
เมื่อวานก็ผมโดนแทงไง
แล้วมึงทำอะไรอ่ะ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมก็โดนอาติแทง ใช่ก็ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
พระเจ้าด้วยล่ะพระเจ้ายิงลูกซองใส่หัวมึงอ่ะ
เอาว่ะเอาว่ะ
พระเจ้าผมจะขออะไรเขาได้ละอาติ
อ้าวแล้วลือคิดว่าจะขออะไรจากกูได้
สงสารมันไปใจมันยังไม่ได้มันกลัว
พระเจ้าผมไม่รู้ไม่ได้ขอแต่ผมมาขอดูแต่ได้อะ
ขออะไรขออะไร
ก็ค่าเสียหายไง
มึงก็ความเสียหายเหมือนกันฮะ
อะไรเสียหายอะไร
เขาบอกว่ามึงเป็นต้นเหตุที่ทำให้ประเทศเข้าไม่ได้ไง
ผมยังไม่รู้เรื่องเลยเรื่องนั้นน่ะ
อ้าวแล้วจะไปรู้ไหมล่ะก็เขาบอกพระเจ้าเป็นคนบอกอ่ะ
เนี่ยแล้วผีบอกว่าจะไปรู้ไหมล่ะแล้วมาแทงมั่วๆเนี่ย
มั่วอะไรเจ็บไหนเนี่ยขอดูแผลดิ
ผมเจ็บ
เมื่อวานไง
ผมเจ็บ
เปิดได้ไหมล่ะเนี่ย
เย้กลัวว่ะ
อยู่แก๊งไหนเนี่ย
เฮ้ย
ไม่มีครับ
ถูกต้อง
มีแก๊งด้วย
ใช่ครับ
และ5ตัวเนี่ย
ไม่รู้ครับนั่นน่ะ
ไม่รู้
ผมมาคนเดียวครับ
ด้วยกันไม่ใช่เหรอ
แต่ผมมาคนเดียว
คิดว่าโง่มากมั้ง
เขาอาติยืนหันหลังอยู่ผมขับรถมาจากฝั่งนู้นแล้วเดินเข้ามาเนี่ยแล้วก็เห็นอาติเนี่ยก็เลยมาขอดูครับเผื่อได้
ขออะไรจะขออะไรไม่มี ไม่ให้ลมเสียอยู่
เอา
เอาอะไรก็พูดเนี่ยพูดให้ชัดเจน
หยิบโทรศัพท์
เสียหาย
มีอะไรไม่มีอะไรให้
เอา
จะเอาอะไรต้องการอะไร
ต้องการ
เงินอะไร
คุณพูดไปปกติได้ไหมครับอย่าตะโกนได้ไหมครับมันเสียงดัง
ได้ครับขอโทษครับ
น้ำตาจะไหลสงสารไว้
ไปก่อนได้ปูด
เดี๋ยวกูผิดหวังอะไร จะถ่ายตังค์ทำไมมึงบอกมึงแทงกูทำก็จบแล้วมึงจะมาขอเงินอะไรมึงโอ้ยมึงไม่นักเลงเลยนี่หว่า
เอาไปเลยจะพูดอีกไหมบอกไม่ให้ไงเอาไกลอีก
ไอ้นะครับ
ไม่ให้
เอ้า
ไม่ต้องเอา
เลือดหรือเปล่า
ไม่ผมก็โดนแทงไงแล้วคือจะไม่ให้
อือฮึ
ข้าวนะ
โอ้ข้าววะ
ใครกันพี่ตี
ไม่รู้มันเนี่ย
อยู่ตาย
ดีๆก็มานี่เหรอ
อันนั้นไม่เกี่ยวกับพระเจ้าด้วยเรื่องเนี้ย
มันเป็นแผนของมันปะวะไอ้เหี้ยให้แบบคุยอยู่แล้วตายอย่างงี้ปะวะ ไอ้เหี้ย
มันสลดได้ไงวะ
กูงงเลยดีไม่ทำไงต่ออยากเห็นวะ ไอ้มึงโดนข้าวหมอเท่าไหร่แล้วเนี่ยมึงตายกี่รอบแล้วเนี่ยผ่านอยู่นิดๆโอ้โหคนดูมึงใจดำจัดไอ้สัตว์ยังไม่โดนอุ้มนะภารกิจคือโดนอุ้มนะเว้ยยังไม่โดนนะถือว่ายังไม่โดนนะเว้ยพักก่อนก็ได้ละพร้อมเมื่อไหร่ค่อยเอาใหม่ <coughs> ขี้ข้าปะ
มีครับพี่
ไม่มึงใช่ขี้ข้าไหมเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ครับผมอ่ะตีครับขี้ข้าเลยครับ
อ๋อ นี่คือน้องผมมันแบบไม่ค่อยกล้าด่าคนอะสอนหน่อยดิ
ด่าแบบไหนครับ
คือน้องผมมันโดนแทงอะแล้วมันไม่กล้าไปเอาเรื่องอะ
เขายอมคนเหรอครับชื่ออะไรอ่ะอันนี้ชื่ออ๋อ รู้ละทีละใช่ไหม
ใช่ใช่
ต้องถามก่อนว่าโดนใครแทงอ่ะ
อาตีแทง
ไปดีกว่าครับอยู่เฉยดีกว่าเชื่อผมต้องคุณทำถูกแล้วครับอย่าเลย ไม่คุ้มอ่ะอยากโดน JK กดเหรอครับคุณชัก
ศักดิ์ศรีมันต้องมาก่อน
ผมเห็นพูดแบบนี้มาหลาย
ไม่มันไม่ได้อยู่กับเคฟอยู่ตาบอย
วันนี้พักมั่งไม่ได้อยู่
มันไม่ได้อยู่แก๊งคุณเหรอ
ไม่ได้อยู่
เอาเดี๋ยวครับรออะไรอ่ะไอ้ตีอ่ะตีเพื่อนผมอ่ะ การเพื่อนผมเอง
อะไรมึงด่ากูฟังนี้ถ้ามึงโดนคนชื่อตีแทงมึงจะพูดว่าไง
เอาตีแทงพี่ทำไมเนี่ยพี่เพื่อนเล่นเองเหรอพี่ผมพูดอย่างนี้เลย กลัวทำไมครับใหญ่สุดแล้วที่เนี่ย
ไปพูดให้ดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
ดี
ไป
โชว์ไปไป
บอกว่าเขาอยู่ไหนดีกว่า
นู่น
แลกกับการโหวตไหมถ้าผมพูดอะ
ได้40 คน
ได้เลยได้เลย
ป้ามันซิ่งจังวะเฮียต้องให้คนนำ
ตีน้องตี ตีเล็กตีเล็กตีเล็กที่อยู่ในโทรศัพท์
ไหน
ผมคุยโทรศัพท์อยู่พี่มันชื่อตีเล็กน้องผมครับพี่ตี
คนไหนคนไหนจะเอาค่าเสียหายอะไรอ่ะไหนอาตี
เจอตรงนั้นเลยครับผม
ไหนไอ้คีราบอยู่ไหนโน่น มานี่ดิ
นี่ครับนี่
จะเท่าไหร่ครับ
ไอ้นะครับ
จะเท่าไหร่อ่ะ
ต้องไม่เอาต้องไม่เอาเอามันก็จบง่ายดิ
มันชุบเท่าไหร่ครับผมจำไม่ได้อะ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่พูดจำนวนมาเลย
ผมจำไม่ได้ครับว่าเท่าไหร่เดี๋ยวถามไหมครับ
ถามดิครับ
ประมาณ500ไหมครับ
เดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุย
500เหรอ
เดี๋ยวค่อยคุย
ใช่ครับ
ไม่500นี่คือมึงจบ
มีค่าแค่500เหรอครับ
เอ้ยเอาดิสัตว์
500ผมให้คุณให้คุณเลยก็ได้นะ500อ่ะมีค่าแค่500อ่ะ
ไม่มันไม่เกี่ยวกับชีวิตผมครับมันก็มาเอาตามที่หมอเขาชุบครับ
โอเคอยากได้ไงก็มีค่าแค่500ก็ให้500
หมอชุบอะไรกูเป็นคนชุบอย่าหลอน
อุ้ยเอาแล้ว
ชีวิตแม่งมีค่าแค่500อ่ะ
มึงแทงกูทำเหี้ยอะไรแค่นี้มึงอึบเดียวละอึบเดียวแล้วมึงวิ่งเลยอึบเดียวแล้วมึงวิ่งเลยสัตว์มันยากอะไรวะ
เท่าไหร่ครับ500เหรอสรุป500
กูจะหลอก
ใช่ครับใช่
แล้วผมต้องให้ปะ
ได้นะครับ
ผมต้องให้ป่ะเนี่ยค่าชุบเนี่ยผมต้องให้ปะ
ก็มันอยู่ที่คุณนะครับก็มาขอขนาดนี้นะ
โคตรหยามอ่ะพี่แจ็คโคตรหยามพี่เลยไม่เคยเห็นใครกล้าขอพี่เลยพี่จริง
คือแบบมันคาใจอะครับหรือว่ายังไงเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องแบบเดินมาทวงถึงที่เลย
ไม่ได้เดินมาทวงครับก็ผ่านมาก็เห็นพอดีครับ
เดินทวงซะเลย
ใช่
เอางี้ผมให้คุณได้50,000อะแต่คุณเป็นลูกน้องผมเอาปะวันหนึ่ง
ไม่ดีกว่า
งั้นผมก็ไม่ให้
มึงแค่พูดว่ามึงแทงกูทำเชี่ยอะไรก็จบแล้ว
มากไปเหรอครับหรือว่าไง
แค่50,000ไงแต่เป็นลูกน้องผมวันหนึ่งเอาปะ
ให้เวลามันหน่อย
ไม่ครับ
ชอบเงินไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ชอบครับ
อ๋อก็นึกว่าจะเอา500ไงเห็นแบบไอ้500ก็ยังมาทวงอ่ะแต่ให้50,000แต่เป็นลูกน้องเราวันหนึ่งได้ปะถ้างั้นอ่ะ
ไม่ชอบเป็นลูกน้องใครครับ
อุ้ยเดี๋ยวโคตรเอา
นี่แก๊งอะไรครับเนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่เคยเห็นมีใครพูดกับพี่แจ็คแบบนี้เลย
แต่เห็นไม่เดินมาคนเดียวนะเดินมาใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงคิดว่าโง่มากมั้ง
มือก่อนเปิดกระชา
เล่นตลกป่ะครับเนี่ยเดินอยู่สนามเด็กเล่นป่ะครับเนี่ย
เปิดกระชาอยู่เปิดกระชาอยู่เนียนเนียนเหม่อเนียนเหม่อเนียน
ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไรเรา
คีราครับ
กีฬา
กูจะไม่ออกตัวช่วยอะไรนะกูจะยืนดูมันจะทำไง
ตัวที่ทำเซิร์ฟพังอะนะ
ไม่ไม่รู้จะพูดดีกว่าครับเอาง่าย
ๆเย้
ชื่อไง
เฮ้ยคำพูดใช้คำพูดคำจาให้มันดีเป็นหน้าใหม่อ่ะ
พี่กูแล้วนะ
มันเริ่มมา
ๆไม่ก็เขาแบบพูดมั่วตัวไงครับผม
ไม่ก็กูถามเปล่ากูถามเปล่า
เอาวะ
ไม่ก็ผมก็บอกว่าไม่รู้ก็อย่าพูดไงครับไม่ได้อะไรเลย
มึงแค่บอกดิ
เจอคำพูดให้มันดีๆไม่เป็นเลยไง
กูแค่ถามเอง
เป็นคำถามนะเมื่อกี้
พูดดี
ก็บอกว่าไม่รู้ก็อย่าพูดนะครับไม่ได้ห้าม
อ๋อลดละลกละหนึ่งลกละหนึ่งโดดละหนึ่งมึงเป้าหมายคือมึงอาตีไม่ใช่คนอื่นไอ้ละมึงจะออกนอกประเด็นมึงต้องจี้ที่อาตี
บอกไหม50,000
มึงต้องจี้ที่อาตี
แต่อันนี้อ่ะข้อเสนอใหม่ก็ได้ผมให้คุณ50,000แต่ผมขอแทงคุณเรื่อยๆตรงเนี้ย
อุ้ย
เอาไป
นะครับ
ผมขอแทงคุณเรื่อยๆเลยไปต้มมาม่าให้ผมถ้วยหนึ่งอ่ะผมให้500ไป
ไม่ให้เป็นใครมาสั่งครับเนี่ย
โอ้โห
ลองดูลองสั่งดูนึกว่าจะใช่นึกว่าจะไปไง
โอ้ยสุดยอดสุดยอดเอ๊ะในใจกูว่า
ก็เหมือนอยู่นะเอาจริง
ต้องอย่างนี้ดิสัตว์ไอ้เหี้ยต้องอย่างนี้ดิละมึงมาถูกทางแล้วกูเปิดวิชามึงแล้วเปิดวิชาไม่กลัวใครอ่ะ
เข้ามาแล้วใช้คำพูดแบบนี้คือคิดว่าจะอยู่นานนะครับผมไม่ได้ทำพวกคุณหรอกนะไม่แบบไม่ไปนั่งแบบไล่กระทืบพวกคุณนะครับที่คุณไม่มีอะไรหรอกพูดตรงๆทำตัวให้มันมีอะไรก่อนไหมครับ
นี่ครับผมได้500ก็ได้เงินเนี่ยครับได้มีอะไร
ไปต้มมาม่าผมดิ
ไม่เป็นใครครับเนี่ย
แจ็คพี่
น้องเองอะไร
เวลาละ
ไปก็ไม่ได้อะ500แต่ว่าลองนั่งคุกเข่าก็ได้เผื่อผมจะให้ผมไม่เห็นใจ
อุ้ย
มันก็เล่นมันเล่นดีแล้วแบบมันต้องแบบไม่
ขยันดิ้วซะด้วย
ง่ายนะ500เอง
เออเนี่ยคุกเข่าเฉยๆ500เองเอาแล้วอยากได้ก็ทำตามดิครับ
ทำไมผมต้องทำครับเนี่ย
ไม่อยากได้ก็ไม่ต้องทำ
ไอ้ละกูให้มึงไปไอ้เหี้ยผิดคนแล้วเนี่ย
อยากเกิดปะ
อุ้ยเชี่ยอะไรวะอะไรวะ
เกิดปะอันนี้
เชี่ยอะไรวะ
ลืมถามเลยอันนี้อยากเกิดหรือว่าไง
ไปตายไก่ดิ
แล้วมึงแทงกูทำเชี่ยอะไรแค่นั้นละคำเดียว
มันแก๊งมีสมองอะดิงั้นแบบแยกกันทำมีหน้าที่แตกต่างกันไป
ดีแล้วครับดีแล้วครับงั้นไปทำแบบทำเงินให้ผมสัก500ได้ไหม
โอ้โหใช้ด้วย
ตีด้วยเฮีย
อย่าเล่นเชื่อผมเถอะนายพูดอะไรนายลองคำพูดหน่อยเถอะลองคำพูดหน่อยเถอะเราพูดตรงนะเว้ยคือสภาพนายแม่งยังสู้เราไม่ได้สักอย่าง
เป็นห่วงคนข้างหลังดีกว่ามั้งครับ
ทำอะไรคิดถึงคนข้างหลังหน่อยครับคือ
จักกันมานานอะ
สงสารว่ะไอ้เหี้ย
เมื่อวานผมก็ยืนอยู่ผมก็โดนแทงอ่ะผมก็ไม่ได้รู้จักเลยอ่ะ
เฮียฟอร์มบอสอะมึงไม่คนได้อ่ะ
แทงแล้วไงกูชุบมึงมาปะ
เขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัวอยู่นะครับเนี่ยแบบไม่ห่วงคนข้างหลังเลยเอาแต่ตัวเองใช่ปะ
ขออนุญาตออกตำรวจสักครู่ครับ
แต่ละแม่งโคตรสุดไอ้เหี้ยมึงแม่งได้ว่ะใจมึงได้แล้วมึงอัปเกรดแล้ว
ครับขออนุญาตออก
ขนาดนี้
มันไม่เกี่ยวเรื่องคนข้างหลังเลยนะครับมันคือเรื่องของผมนะครับเนี่ย
ผมคนแล้วคุณเดินมากี่คน
เหี้ยโคตรบอสอะจัดโคตรบอสอะ
คุณมีแบบเดินมาคนเดียวหรือเดินมาใครอะ
เฮ้ยหนุ่มมึงก็คนกูก็คน
ทำไมจะชนกันไม่ได้ปะได้ดีกว่า
ไปทำของมาก่อนเลยครับผมไม่ค่อยชอบสู้พวกหมัดเปล่าอะเห็นปะ
มันดูไร้ค่า
มันดูไม่มีอะไรอะ
ไม่ใช่นักเลงข้างถนน
อุ้ยโคตรเจ็บอ่ะ
ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วง
กูร้อง
เมื่อทุกเวลาเนี่ยจำหัวไว้
หน้าตีโคตรน่ารักเลยมึงดูดิหน้าเหมือนเด็กเลย
โรงพยาบาลจำชื่อไว้
หน้าตาเป็นโคตรน่ารักอ่ะ
เจ็บไว้แล้วพร้อมอ่ะค่อยมาทวงนะ500อ่ะ
บอกตรงนะ500นี่แบบเสร็จเงิน
ไม่ผมมาคุยกับอาตีคุณฟอร์มเลยเนี่ย
โอ้โห
คนนี้
พูดอะไรนะเมื่อกี้
ผมมาคุยกับอาตีครับ
มึงแจ้งตำรวจดิมึงจูงมือเนี่ยเพื่อนมึงอะไปแจ้งตำรวจอะไปบอกว่ากลัวเอาเงินมา500อะแจ้งตำรวจดิ
พี่ตีไปอะไรอ่ะ
มีคนมาทวงเงินพี่ว่ะโหลาน
เอ้า
500
500แล้วถ้าพี่ไม่ให้ไปทำอะไรพี่อ่ะ
ไม่รู้ดิเนี่ยพี่กลัวแล้วเนี่ย
อุ้ยเรื่องใหญ่เลยนะ500อ่ะ
ใจมันได้ปะผ่านแล้วล่ะแค่นี้ก็ผ่านมันต้องอุ้มหรอกไอ้เหี้ยมาขนาดนี้แล้วอะแค่นี้มันก็แบบสุดแล้วอะเหี้ยมันกล้าแบบ
ก็ตอบไปแล้วไม่ให้เนี่ยจะทำอะไรต่อแล้วเร็วๆกลัวแล้วเนี่ยพี่รีบตัดสินมาดิ
จะกระโดดกัดคอพี่หรือเปล่านี่
พี่ทำอะไรผมครับ
ไม่ได้ทำอะไรครับก็ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรครับ
เออได้ใจกว่าได้ใจคนดูได้ไอ้เหี้ยละเกิดไว้สัตว์โทษที
ผมอยู่ด้วยครึ่งวันเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยละกูเกิดว่ะตัดจบละครไทย
ตามมา
มันไปไหนแล้ววะวิ่งรอค่ายไปไหนได้ไอ้สัตว์มันไปไหนวะน่ะไปแล้วไปไหนวะตามมาดิ
ขับรถไปแล้ว
โอ้ได้มาขอโทษขอโพยดีกว่าไอ้เหี้ยกลัวมีอะไรที่หลังไว้สัตว์สำเร็จแล้ว
พี่รามไม่รับสายเลยอ่ะ
มันผ่านแล้ว
ครับอย่าไปตีอย่าฆ่ากันเลย
อาติครับ
ครับ
ตะกี้นี้ผมชื่อชักครับใช่ครับตะกี้นี้เป็นน้องในแก๊งผมเองอะผมแค่อยากทดสอบหัวใจเขาเฉยอะ
อ๋อมาทดสอบกับพี่ผมนะ
ไม่ก็คือวันนั้นผมเห็นอาติแทงน้องผมไงจะทดสอบหัวใจว่าหัวใจมันจะถึงแค่ไหนอะครับอันนี้ผม
เกี่ยวมาหาเรื่องเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
คือมองไอ้ตีเป็นที่บททดสอบของลูกน้องในแก๊งเหรอ
เอาพี่
ไม่ครับมันโดนแทงจริงๆมันต้องไอ้นี่อยู่แล้วอะอันนี้ผมขอโทษจริงครับให้ผม
ก็รู้ว่ามันต้องเอาคืนหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่คือเมื่อกี้ที่คำพูดที่พูดออกมาคือเหมือนให้ตีเป็นบททดสอบของน้องมาเลยนะตีมีค่าแค่นั้นเองเหรอ
500เหรอ
พี่ถูกไหมป่ะทดสอบอ่ะ
คิดว่าคนนี้ใช่หัวหน้าปะ
กล้ามาขอโทษก็โอเค
ขอโทษแทนน้องผมด้วยนะครับ
ได้ครับไม่เป็นปัญหาเพราะว่าสิ่งที่ว่าทำมูก็หยอกล้อไปเล่นๆที่หน้า
เล่นเฉย
แล้วพี่ไปกำหมัดทำไมพี่ตี
ขอโทษครับ
มันพูดไปถึงพระจงพระเจ้ากูงงเลยตอนนั้นอะ
ตีกัดฟันด้วยเดี๋ยวตอนนั้น
แต่อยากให้รู้ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าด้วยซึ่งผมมองว่าถ้าจะมาหาเรื่องอย่างนี้ มันดูไม่เท่อะ
ไม่ผมไม่ได้อยากหาเรื่องครับแต่ว่าทดสอบใจน้องไม่เฉยอะนี่ผมต้องขอโทษเลยครับ
แล้วมันเป็น
นิดนึงนะถามนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าเมื่อกี้แบบพวกผมใจร้อนอีกสักหน่อยนึงแล้วผมเปิดพวกคุณจะทำไงมันไม่จบนะเว้ยผมพูดแค่นี้เลย
ต้องตามสภาพครับ
นี่คือวัดใจมาแล้วว่างั้น
ไม่ได้ทำหรอกครับ
แต่คือเมื่อกี้เอาตรงๆก็คือมันไม่ได้อยากทำอยู่แล้วคนมันน้อยกว่าของก็ไม่มี
อยากให้รู้ไว้ครับว่าเราทั้งหมดเนี่ยที่คนของวัวเนี่ยแล้วก็พวกพี่น้องทุกคนเนี่ย คือเขามีเจตจำนงเดียวกันก็คือเราจะไม่กดคนที่มันไม่มีอะไรฮะ
yes
ซึ่งมันไร้สาระ
ไม่รังแกคนที่อ่อนแอกว่า
ถ้าอยากจะสนุกจริงๆอยากรู้ว่าความมันจริงๆเป็นยังไงเดือดจริงๆเป็นยังไงรอมีของด้วยฮะแล้วค่อยมาทวงใหม่500ว่าจะยกเรื่องนี้ไว้เก็บไว้ก่อนแล้วกันถือว่าไม่เคยเกิดขึ้นถ้าคุณชักพร้อมอ่ะมาล้วงได้เลยเสมอ
ยันแค่
โอเคครับขอบคุณสำหรับโอกาสให้น้องมันมาขอโทษไหมครับหรือว่าไม่ติดใจ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ติดใจครับ
ไม่ต้อง
หยอกเล่นครับไม่หยอกเล่นเฉยหยอกเล่น
คุณหัวหน้าป่ะคุณชักคุณเป็นหัวหน้าหรือเปล่า
ใช่ครับ
หัวหน้าหรือเปล่าโอเคถ้าลืมหัวหน้าโอเคถ้าหัวหน้ามาพูดให้จบ
ไม่แต่จริงๆผมจะให้อาติอุ้มเอ๋อมาด้วยซ้ำนะภารกิจมันนะแต่แค่นี้ผมว่าก็เกินพอแล้วอะครับแค่นี้มันก็เก่งแล้ว
เราถามน้องนะครับผมไม่อุ้มเอ๋อใครหรอกครับผมไม่อุ้มเอ๋อครับเพราะว่ามันดูสภาพแล้วมีแต่ฝีปากอย่างเดียวฮะฝีมือน่าจะยังไม่มีตอนนี้
ครับ
ก็อยากเห็นนะเอาจริงๆแต่ก็อยากเห็น
ได้อย่างที่บอกอ่ะเดี๋ยวว่าพกเงิน500ติดกระเป๋าไว้ก่อนกระเป๋าข้างซ้ายนะ
ไอ้คีรามาล้วงเอานะ
ได้เลยครับ
พร้อมแล้วก็แบบว่านี่500มึงอ่ะขอละกันอะไรอย่างเงี้ยได้นะเต็มที่เลย
โอเคครับขอเวลาหน่อยนะ
ได้ครับ
สุดยอดพี่สุดยอดพี่ตี
ครับขอบคุณครับ
แต่อย่าเกิน2 อาทิตย์นะ
ไปฝึกชัก
โห2 อาทิตย์เลยเหรอ
เกิน
อยู่แล้วเกินอยู่แล้ว
เต็มที่เดือน2 เดือนแล้ว
ไอบอลมึงเงียบๆเลยมึงเมื่อกี้มึงบอกมึงจะอะไรอ่ะ
ป้าบอกกูจะ
ไอ้ละมา
บอลมึงนั่นแหละ
ไหน
อะไรเกี่ยวอะไร
ร้านมาขอโทษพี่ๆเขาดิมึงอ่ะ
ละมาดิ
มึงเด็ด
สรุปว่าเรื่องทั้งหมดอยู่ที่บอลด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่
กูมาใหม่เดี๋ยวมึงเจอกูแน่บอลแค่นั้นแหละ
คือบอลเขาคุยกับผมหน้าทางเข้าครับเขาบอกว่าคือเขาจะเดินมาด่าคุณนะครับ
ใช่ผมได้ยินด้วย
แลกกับการให้พวกผมโหวตเขา
ได้ยิน
ไม่เคยพูดพี่
จริงไหมครับคุณชัก
ก็รู้จักผมดีพี่ตี
จริงครับเรื่องจริงเอ้ยหลบให้ละเข้ามาหน่อยดิ
พี่โน่เป็นไรอ่ะพี่โน่
อันนี้เดี๋ยวคุณชักจบแล้วครับ
พี่โน่
ประมาณนี้ฮะ
ผมขอไปตัวอาบน้ำก่อนนะครับ
ดูพี่ผมก่อน
ผมขอบคุณมากครับผม
นี่ครับน้องผมมาแล้วน้องผมมาแล้ว
พี่โน่เป็นไรอยู่
แต่ค่าไอบอลได้พี่ให้5,000
ต้องขอโทษเรา
ไม่ได้ไม่
เก็บเราขอโทษไว้แล้วก็ล้วงตังค์เรา
ไอ้จุกยาไอ้จุกไอ้จุกยาเราเพื่อนกันไอ้จ้า
ได้ครับ
ปนออกไอ้หมด
50,000
พี่50,000 50,000 139 139
มึงไปปล้นก่อนมึงไปปล้นก่อน
ไปแล้วครับผมไปแล้วขอบคุณมากครับทุกคน
ครับ
ขอบคุณครับ
โชคดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าเกือบโดนกดแล้วไอ้สัตว์
พี่บ๊อบบี้
เกือบโดนกดไล่
กินอะไรอ่ะขอบคุณครับ
สุดยอดมากเลยละมึงได้ใจกูว่ะ
ไอ้ร้านมึงแม่งสุดยอดเลยเฮียจริงเหรอ
มึงไปเปลี่ยนสูตร อ๋อยังไม่มีเหรอโอเค
และนี่กูชักนม skill กูมาตรฐานกูทำมึงหนาวเลยว่าชักนม step กูอยากจะหามึงไม่ต้องถามเลยว่าชักนมกูเก็บพวกมึงไปสามเลยเพื่อนมาหามเลยว่าชักนมรอบๆมีแต่สาวๆที่เข้ามาหากูว่าชักนม skill